สิทธิชัยทำไมได้รับการยกย่องน้อยกว่าที่ควรจะเป็น MUAYTHAI ECHO โชว์นักมวยอวยความโหดเหมือนโกรธคนดูโอ้โหนี่สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องที่เกียรติประวัติไม่ได้เป็นรองใครเลยแต่ทำไมลงเอยไม่ค่อยดังในไทยเหมือนตำนานมวยไทยคนอื่นๆทั้งที่ยืนอยู่บนเข็มขัดแชมป์แอมไป13เส้นเน้นๆทั้งมวยไทยและ kickboxing และเคยชิ่งไปเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ตอนมาในจุดเริ่มต้นกับเมืองข้าวขาหมูนางรองน้องชื่อเมย์ไม่มีโลเลเดินตามรอยพ่อขอมุ่งพุ่งเข้าสู่สังเวียนเริ่มทำเซียนในวัย 11 ปีได้เงินค่าตัวต่อยตีเพียง150 บาทต่อไฟแต่ไม่ใช้ไล่โดนน็อกไปในไฟเปิดหัวแต่ไม่ได้มัวเศร้าเจ้าเมย์เอามาเป็นแรงผลักดันและฝ่าฟันต่อและได้ขอเป็นศิษย์ครูเยี่ยมที่ได้เป็นหลักคอยผลักดันให้เข้ากรุงเทพในเวลาต่อมาอนิจจาวัย 15 ปีกระดูกเริ่มดีแรงเริ่มมาเข้าตาโปรโมเตอร์ดังได้ลั่นระฆังให้รู้จักสิทธิชัยไต่แชมป์มวยรอบโตโยต้าแล้วคว้าแชมป์ประเทศไทยต่อไม่รอลีปรีไปลุมพินีก็ได้มาอีกเส้นจนแทบไม่เห็นคู่ชกในไทยบวกกับไปเข้าตา